ลองมาเปิดดวงสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนาะ ด้วยไพ่ป๊อกนะคะ จะดูซิว่าชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ดวงชะตาเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเดือน พฤษภาคมเนาะ ราศีกันขึ้นได้ คือในดวงชะตาเนี่ยจะบอกว่าอะไรมะ เนี่ยที่ผ่านมา <coughs> อาจจะตกงานว่างงานไม่มีงานทำ และก็เงินทองไม่มีติดขัดเป็นหนี้เป็นสินนะคะมีอุปสรรคมีปัญหาในชีวิต เหมือนทุกอย่างมีความล่าช้ามีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นทุกอย่างเลยไม่ค่อยดีนะคะมีสุขภาพไม่ดีระวัง โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะอยู่ที่บ้านดีแล้วช่วงนี้ จะดีที่สุดกับดวงชะตาเลยนะคะ และพอดูอีกอันหนึ่งสิ่งที่ไม่ค่อยดีเรามาระวังการเดินทางนะเดินทางมี ปัญหาตรวจเช็ครถลาให้ดีเพราะการเดินทางมีปัญหาเรื่องรถเสียรถพังตรวจสภาพรถต่างๆด้วยนะช่วงนี้ควรจะอยู่กับที่นะไม่ควรเดินทางอยู่นิ่งๆเฉยๆ และ การลงทุนก็ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยจะดีมีปัญหาเรื่องการลงทุนและขาดทุนด้วย นะคะลงทุนไปแล้วขาดทุนเยอะเลยเป็นหนี้เป็นสินเพียบเลยจากไพ่ สุดท้ายเลย3หัวใจกับ10ข้าวหลามเนาะ3หัวใจกับ10ข้าวหลามเขาบอกว่า เรารอคอยเงินเราได้แต่อาจจะล่าช้าไปหน่อยนึงแต่เราได้เราจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินก็ดี ใครว่างงานคุณก็มีโอกาส จะได้งานใครตกงานก็มีโอกาสจะได้งานในเดือนพฤษภา ข่าวดีจากโชคลาภมาจากใคร ผู้หญิง ผิวดำแดงกับผู้ชายดำแดงจะนำพาโชคลาภนำพาเงินนำพาทรัพย์มาให้นะ ในดวงชะตาเนี่ยลักษณะของเนี้ยสองคนเนี้ย แล้วก็ ความรักมันไม่ได้ขึ้นนะ ส่วนมากมันขึ้นเรื่องงานดี เนี่ยงานที่เกี่ยวกับ ครูบาอาจารย์งานสอนงานโรงเรียนต่างๆงานกวดวิชาสถาบันด้านภาษาอะไรก็ถือว่าดี ใครจะทำงานตรงนี้ดีอาจจะมี เด็กเข้ามาเยอะ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะเป็นครูบาอาจารย์นักวิชาการนักบวช หมอโบราณหมอยาโบราณหมอยาจีนต่างๆก็ดีนะคะสุขภาพถามว่าไม่สบาย รักษาหายไหมเช่นว่าหาย ได้ยาดี <laughs> ได้ยารักษาดีๆนะคะสำหรับบางคนด้วยแล้วก็เรื่อง คนรัก ฉันดูแล้วดวงเธอจะได้พบรัก เป็นคนไกลอ่ะไม่ใช่คนใกล้แต่เป็นคนต่างชาติลักษณะผิวสองสีผู้ชาย นะคะดำแดงบอบบางถ้าผู้ชายก็จะมีคู่เป็นผู้หญิงผิว รูปร่าง ดำมาเป็นคู่ไม่สวยคู่ที่ได้นะในดวง ประมาณนี้ด้วยก็ประมาณนี้เลยจากดวงชะตา เนาะเราจะมาถามว่าความรักสำหรับกรณีคนที่คบหาดูใจกันแล้วมันก็ มีบ้างคำพูดคำจาไม่ลงรอยกัน นะแต่ก็จะปรับตัวความสัมพันธ์ได้ในเรื่องของความรัก นะคะทุกอย่างเราใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันสำหรับคนที่ คบหาดูใจ <coughs> กับความรักแต่ดวงเนี้ย บอกได้เลยว่าเป็นคู่ ด่านไกลคู่ต่างประเทศคู่ต่างชาติไม่ใช่คนไทย แต่คุณอาจจะได้เงินลับๆนะคะจากต่างประเทศด้วยเป็นเงินก็ค่อนข้างใหญ่มาก ก้อนใหญ่นะใครที่ทำดวงทำการค้าขายนะมันต้องเป็นขายออนไลน์และขายกับต่างประเทศ หรือทำบริษัทต่างชาติมันต้องเป็นนักพูดนัก ให้ความรู้ให้การแนะนำเป็น ประเภท อบรมทำเป็นคอร์สต่างๆ train นะคะ take course ต่างๆได้ นะคะประมาณนี้ก็ขอขอบคุณ สำหรับผู้ชมด้วยนะคะนีน่า English School International Entrance 4.0 นะคะขอบคุณค่ะ